เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวของเรา ที่เกือบจะพังทลายลงแล้วเมื่อพ่อมีเมียน้อย เราคิดว่า ไม่ว่าจะครอบครัวไหน เมื่อเจอแบบนี้เข้าไปก็คงจะทำใจได้ยากกันทั้งนั้น แต่เรารู้สึกว่ากับพ่อเราแล้วมันหนักหนาสาหัสมาก ไม่ใช่แค่พ่อนอกใจแม่อย่างเดียว แต่พ่อยังเหยียบย่ำแม่โดยการประเคนทุกอย่างให้เมียน้อย และให้ผู้หญิงคนนั้นข้ามหน้าข้ามตาแม่เรา ตั้งแต่พ่อแอบมีเมียน้อย จนกระทั่งถูกจับได้ พ่อมีแต่ถลุงเงินไปให้เมียน้อยใช้ ทั้งเงินตัวเอง เงินที่ฝากบัญชีร่วมเงินจากธุรกิจที่ทำหรือแม้แต่เงินฝากเพื่ออนาคตของลูก ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีดีตรงไหน แต่ก็ทำให้พ่อรักพ่อหลงจนโงหัวไม่ขึ้น พ่ออยู่แทบไม่ติดบ้าน ไปหาเมียน้อยแทบทุกวัน เวลาโดนตามกลับบ้านหรือเงินหมด จำเป็นต้องกลับ พ่อก็จะอยู่ได้ไม่นาน แถมยังร้อนรุ่มกระวนกระวาย อยากแต่จะกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นท่าเดียว ไม่ว่าแม่จะขอร้องอ้อนวอนแค่ไหน ก็ไม่เคยได้ผล พ่อจะหาทางกลับไปให้ได้เสมอ สถานการณ์เป็นอยู่แบบนั้นมานาน จนเราเริ่มทนเห็นแม่เสียใจไม่ไหว เรารู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นทุกวัน และยิ่งพ่อเอาใจเมียน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ผู้หญิงคนนั้นได้ใจ เริ่มไม่อยากอยู่ในเงามืด และจะมารังควานพวกเรา โดยที่พ่อก็ไม่ห้ามปราม แถมยังชอบบงการให้พ่อทำไม่ดีกับแม่ ให้เกียรติเราและคิดว่าเป็นภาระ บางครั้งก็ชอบให้พ่อขาดงานไปอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าจะชี้นิ้วสั่งเรื่องไหน พ่อก็พร้อมที่จะทำให้ทุกเรื่อง เหมือนพ่อสูญเสียตัวตนของตัวเอง สูญเสียสติไปหมด มีแต่เมียน้อยนี่เท่านั้นที่จะทำให้พ่อเดินหน้าถอยหลัง หรือใช้ชีวิตอยู่ได้ในแต่ละวัน มันก็คงจะไม่มีอะไรมาสะกิดใจเราหรอก ถ้าไม่ใช่เพราะก่อนหน้านั้น พ่อที่เรารู้จัก เคยเป็นคนแสนดีมาก่อน พ่อรักแม่เรามาก ตั้งแต่เราจำความได้ ทั้งสองคนแทบไม่ทะเลาะกันเลย พ่อใจเย็นสุภาพ อารมณ์ดี แถมยังเอาการเอางานดี ขยันขันแข็ง แต่มาตอนนี้ พ่อเป็นทุกอย่างที่ตรงกันข้าม นอกจากนั้น หน้าตาของพ่อก็ไม่ได้สดชื่นแจ่มใสเท่าไหร่ สภาพเหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน บางวันก็ดูอิดโรย เมื่อเอาทุกอย่างมารวมกัน เราเลยเอะใจว่า คนเราจะเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ แค่มีเมียน้อย นอกจากนิสัยหลักๆเลยคือเจ้าชู้ แล้วมันไปเปลี่ยนนิสัยเก่าอื่นๆได้ยังไงนะ หรือเพราะเมียน้อยก่อหูพ่อตลอดเวลา ให้ทำไม่ดีกับลูกเมีย ถ้าอย่างนั้นต้องพูดขนาดไหนพ่อถึงกลายเป็นคนละคน ความสงสัยของเราก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างที่เราสังเกตพฤติกรรมพ่อเงียบๆ โดยเฉพาะสีหน้าท่าทางเวลาพ่อไม่ได้อยู่กับผู้หญิงคนนั้น มันทุรนทุรายเกินเหตุ ไหนจะกระสับกระส่ายอยู่ไม่สุขอีก เวลาเราห้ามไม่ให้ไป พ่อก็จะบอกว่ามีเสียงเรียกจากเมียน้อยว่า ให้รีบกลับไปดังอยู่ตลอดเวลา เราเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแม่และเห็นตรงกันว่า พ่อน่าจะโดนของ เราเลยเป็นคนพาพ่อไปบวชแล้วแก้ของด้วยตัวเอง เพราะเคยได้ยินมาว่า เมื่อโดนของสกปรกเล่นงาน ก็ต้องเอาความบริสุทธิ์ของศาสนานี่แหละเข้ามาช่วย เมื่อไปถึงวัด แม้พ่อจะไม่เต็มใจเลย แต่พ่อเราขอร้อง และพ่อยังเห็นว่าเราเป็นลูก จึงยอมตกปากรับคำว่าจะบวช พระท่านเองก็ยินดีรับเอาไว้อยู่แล้ว เราเลยพอจะมีหวังว่าพ่อจะกลับมาเป็นปกติ หลังจากพูดคุยอะไรกันเรียบร้อย เราก็กลับบ้าน แต่ปรากฏว่า พ่ออยู่ได้แค่3 วัน ก็หนีออกจากวัดไปเฉยๆ ไอเราก็คิดว่า หนีเพราะทนอยู่วัดที่ไม่สะดวกสบายไม่ได้ หรือดีขึ้นแล้วก็เลยตัดสินใจกลับเอง แต่ที่ไหนได้ หนีออกไปหาเมียน้อยซะอย่างนั้น เราไปตามหาพ่อและขอให้กลับไปอยู่วัดต่อ เพื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น แต่พ่อยืนการว่าจะไม่กลับท่าเดียว บอกแต่ว่าวัดป่าแบบนี้น่ากลัว มีแต่สิ่งแปลกๆเต็มไปหมด พ่อเริ่มเล่าว่า ตั้งแต่คืนแรกที่ไปอยู่ ก็เจอทั้งแมงป่อง ทั้งตะขาบ มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาที่วัดป่าแบบนี้จะมีสัตว์เลื้อยคลานเยอะเต็มไปหมด แต่ที่น่าแปลกก็คือ มันพากันไต่ออกมายั้วเยี้ย แต่ไม่ได้ทำอะไรพ่อเลย ไม่กัดไม่เข้ามายุ่ง เท่านั้นยังไม่พอ ตกดึกที่พ่อพยายามจะนอนหลับ กลับมีเสียงตุบตับตุบตับ เหมือนของตกลงบนหลังคาจนนอนไม่ได้ ตอนแรกพ่อก็จะปลอบใจตัวเองว่ามันคือกิ่งไม้ใบไม้ แต่มันดังทุกคืน พ่อก็เลยหลับไม่ลง เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดซ้ำอีกในคืนที่สอง คราวนี้ถึงขนาดมีสัตว์ใหญ่อย่างงูเข้ามาในกุฏิด้วย พ่อกลัวมาก คิดว่ายังไงก็อยู่ไม่ได้แล้ววัดนี้ พอเข้าวันที่สามพ่อก็ตัดสินใจออกจากวัด แล้วก็กลับไปหาเมียน้อยซะอย่างนั้น เราฟังแล้วก็ไม่รู้จะตอบพ่อว่าอะไรดี จะให้พ่อกลับบ้าน พ่อก็ไม่กลับ เราสองจิตสองใจ ไม่รู้ว่าพ่อแต่งเรื่องเพื่อจะได้หนีมาอยู่กับเมียน้อย หรือเจอเรื่องแปลกจริงๆ แต่สิ่งที่พ่อพูดก็ดูเหมือนจะเป็นความจริงอยู่เหมือนกัน เพราะท่าทางตอนที่แกเล่ามีแต่ความหวาดกลัว แล้วสัตว์พวกนั้นมันก็น่าเกลียดและเป็นอันตรายอยู่แล้วด้วย ยังไม่ทันที่จะตัดสินใจทำอะไรต่อจากนั้น ลูกศิษย์วัดที่เราเคยให้เบอร์โทรเอาไว้ก็โทรมาหา บอกให้เรากลับไปที่วัดด่วน เขาเจออะไรบางอย่าง ที่น่าจะเป็นสาเหตุอาการแปลกๆของพ่อ เมื่อไปถึง ลูกศิษย์ก็พาเราไปที่กุฏิที่พ่อเคยนอน ซึ่งหลวงพ่อก็ยืนรออยู่แล้ว ทุกคนเจอห่อผ้าพันด้วยสายสิญจน์อยู่บนหลังคา และมันน่าจะเป็นของไม่ดี เพราะแบบนั้น พ่อก็เลยได้ยินเสียงของตกใส่หลังคาอยู่ทั้งคืน ไม่มีใครกล้าเปิดห่อผ้านั้นเลย เราเองดูแล้วก็ยังขนลุก ไม่กล้าจับ ให้มองยังไม่อยากมองเลย เพราะกลัวว่าของอาจจะเข้าตัว หลวงพ่อเลยรับหน้าที่จัดการ แต่ว่าตัวของหลวงพ่อเองก็ไม่ได้เป็นคนเล่นของหรือมีคุณไสยอะไร ท่านแค่เป็นพระธรรมดาธรรมดาที่บวชและยึดหลักธรรมคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนา ท่านก็ไม่รู้จะจัดการยังไงเหมือนกัน เลยเอาไปเผาในเตาให้มันจบเรื่องไป ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากทำลายของสิ่งนั้นไป วันรุ่งขึ้น พ่อก็กลับบ้าน แกกลับมาเองแบบไม่มีใครต้องตาม กลับมาเพราะอยากกลับบ้าน ดูสดชื่นหน้าตาไม่หมอง เอาเป็นว่าดูเป็นผู้เป็นคนและดูสงบมากขึ้น ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่มักจะอาละวาดโวยวายใจร้อน เมื่อไม่ได้อยู่กับผู้หญิงคนนั้น เราสองคนแม่ลูกดีใจมากที่เห็นว่าพ่อเป็นปกติ แม้หน้าตาจะไม่ได้แจ่มใสเท่าเดิมก่อนจะมีเมียน้อย แต่ความหมองคล้ำก็ลดลงไปมาก หลังจากพักผ่อนและตั้งสติได้แล้ว พ่อก็มาเล่าให้ฟังว่า เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเพราะเมียน้อยไปทำของ โดยการลงทองที่อวัยวะเพศ ซึ่งเขาว่าได้ผลดีนัก จะมีแฟนหรือมีลูกมีเมียอยู่แล้วก็ได้ผลหมด เพื่อให้ได้พ่อผู้หญิงคนนั้นเลยลงทุนไปทำ โดยคนที่ทำให้ก็เป็นหมอร่างทรง เก่งในทางมนต์ดำแบบนี้มาก ตอนนั้นเมียน้อยมาหลอกพ่อว่าเป็นการแก้กรรมคนอาภัพไม่มีคู่ พ่อก็เลยไม่สงสัยหรือเอะใจอะไร หลังจากนั้น พ่อก็โดนของต่ำเข้าครอบงำจนนิสัยเปลี่ยนไป จนกระทั่งเราพาไปอยู่วัดแล้วก็เจอผ้าห่อนั้น แล้วหลวงพ่อก็เอาไปเผา ถือเป็นการทำลายสิ่งที่ครอบงำพ่ออยู่ และเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากหลวงพ่อเผาห่อผ้าห่อนั้นทิ้งไป พ่อเหมือนจะจำชื่อผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ นึกยังไงก็นึกไม่ออก แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะพ่อหายเป็นปกติและเรื่องร้ายๆก็ผ่านไปแล้ว ส่วนเมียน้อยคนนั้น เมื่อเสื่อมมนต์แล้ว และรู้ว่าคงจะจับพ่อไว้ไม่ได้อีกต่อไป มันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครติดต่อได้ เราก็หวังว่าคนที่ทำชั่วใส่คนอื่นจะได้รับผลกรรมที่ทำเอาไว้ แต่เราไม่อยากผูกใจเจ็บให้มันเป็นเวรเป็นกรรม สิ่งที่เกิดมาแล้วก็แล้วกันไป ต่อจากนี้ก็ทางใครทางมัน ก็จบกันแล้วนะครับกับเรื่องคุณไสยมนต์ดำ คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ หรือท่านผู้ฟังมีเรื่องผีเรื่องเล่าสยองขวัญ อยากจะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังท่านอื่นได้ฟัง ลองคอมเมนต์มาได้เลยครับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าหากชอบเนื้อหาของช่องเรื่องเล่าก่อนเข้านอน ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคืนนี้